สวัสดีครับ วันนี้เรามีลู่วิ่งรุ่นใหม่มาแนะนำนะครับ ชื่อรุ่น AERUN DK50AN ฟีเจอร์แน่นมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ ใช้มอเตอร์แบบใหม่นะครับ เป็นมอเตอร์ Brushless ขนาดมอเตอร์เนี่ย สองจุดห้า แรงม้า แล้วเสียงตอนวิ่งนี่เงียบมาก ไม่ว่าจะวิ่งตอนกลางคืนนี่ก็ไม่รบกวนใครเลย พื้นที่วิ่งก็กว้างกำลังดีครับ ขนาดเนี่ย ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะ ลูกค้าสามารถวิ่งได้เต็มก้าวไม่รู้สึกอึดอัดเลยครับ speed เนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งลื่นสุดๆครับ ใครที่ชอบวิ่งเร็วตัวนี้แนะนำเลย มาพร้อมกับความชันถึง ยี่สิบห้า ระดับนะครับ เหมือนวิ่งขึ้นเขาจริงๆเลยตัวนี้ปรับได้สูงมากๆ แล้วก็ยังมีระบบใหม่มาด้วยนะครับ เป็นระบบซับแรงกระแทกแบบ AirBagAbsorption นะครับ ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีมาก วิ่งนานก็ไม่รู้สึกเจ็บเข่าเลยครับสำหรับรุ่นนี้ หน้าจอนะครับเป็น แอล ซี ดี บอกครบเลยทั้งระยะเวลาระยะทางแคลอรี่ แล้วก็ยังมีโปรแกรมสำเร็จรูปมาให้ถึง สิบสอง โปรแกรมนะครับ รองรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโล สามารถใช้งานได้ทุกคนในบ้านเลยครับ สบายมากๆ ใครอยากเริ่มฟิตร่างกายอยู่ที่บ้านนะครับ แนะนำรุ่นนี้เลย AERUN DK50AN ของดีจริงๆ